ไปไหนมา
แต่เขาก็เกาเกาเกาเขายังบ่มีหลังคา
ไปไหนมา ดูหน้าดิ สบายไหมหนีเที่ยวสบายไหม ฮะ จะออกไปไม่บอกพ่อกับแม่สบายไหม อืม ดีเนาะ พี่จ๊ะ พี่ เฮ้ย พี่ มาหาแม่เร็ว มานี่ มาเร็ว มาแม่ มามา มาแม่ อ้าว ซะงั้น มานี่เร็ว มานี่แม่แม่เช็ดหน้าให้ เร็ว นี่มีแม่แม่มีผ้าเช็ดหน้านะ เร็วแม่มีผ้าเช็ดหน้าเร็ว เร็วมานี่ มาแม่แม่เช็ดหน้าให้ เร็ว มานี่มา โอ้ ลัก ไหนไหน ไหน มาอีกดิ ไหนใจเย็นๆสิคะ ไอ้เก๋ของอีเม่ ไม่เห็นหนูเดินเลยอ่ะแม่ไม่เห็นหนูเดินเลยอ่ะแม่แม่ว่าจะถ่ายคลิปหนูไม่ทันเลย พรุ่งนี้โอเคไหมคะ พรุ่งนี้แม่ถ่ายคลิปหนูโอเคไหมคะ ถ่าย
พรุ่งนี้เจ้าก็อยู่กับเขา
ทำไมอ่ะ
ข้อยก็ไปเฮ็ดงานไง มีอย่างอยากเฮ็ดก็เฮ็ดวันนี้นะพรุ่งนี้ข้อยบ่ว่าง
ทำไมอ่ะ
บอสก็ว่าวเจ้าแล้วอยากเรื่องบิดอันนั้นรถสิบสี่ล้อพรุ่งนี้ก็ต้องไปดูรถสิบสี่ล้อเก่าแล้วอันนั้น จะต้องทำให้เขาสตาร์ท เกคาสตาร์ทเคคาเคยโจ
ซื้อไหม
ข้อยยงสิตายแล้วเนี่ย
อาทิตย์หน้าใช่ไหมไปไปเซกามัด
เออ วันอาทิตย์นี้บอกว่าบ่ได้ไปแล้วไง
โอเค
เมื่อวันนี้เขาค่อยมาเจอเราก็ไง ว่าคนนี้จะต้องไป
เฮ้ยมันคันอะไรขนาดนั้นวะ
เออ
เฮ้ย
เจ้าว่ากับเขาอีกอย่าง
เฮ้ย
กี่วันไปแล้วเจ้าว่าอ่ะ
<laughs> สามวัน <laughs>
ก็ยังหนักอยู่
ตกลงเป็นหมาหรือเป็นควายตอนนี้ happy หืม มีฟันเหรอกัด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 นั่น ใส่ใจได้แค่มองใส่มองในทั้งป่า